PMP Wongnai กำลังทำอะไรอยู่น้องๆหลายคนที่สอบสมัครเรื่องของตัว PMP Wongnai ที่ปั้นเพื่อเป็น Product Manager บางคนตกตั้งแต่รอบของตัว P-Logic Test เพราะอะไรไปใช้ ChatGPT ซึ่งพอไปใช้ ChatGPT ปรากฏว่าตอบผิดกันหมดเลย ซึ่งพี่จะบอกกันว่าข้อสอบเนี่ยข้อสอบออนไลน์ Assessment ไม่ควรไปใช้ ChatGPT เพราะถ้าคุณใช้คุณจะตกยังไม่ต้องสืบเลย มีคนเคยใช้ ChatGPT ทั้งหมดแล้วก็ตกหมดเลยอ่ะซึ่งพี่ลักจะบอกว่าใช้ไม่ได้นะทุกคน และตอนนี้หลายโครงการ Management Trainee จับกล้องในการทำข้อสอบเพราะป้องกันพวกเราทำแบบนั้น ซึ่งจริงๆมันเป็นการช่วยพวกเราด้วยซ้ำนะ เพราะถ้าเราใช้ ChatGPT ไปทำเนี่ยอย่างเช่น Deductive ตอบผิดหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่า ChatGPT ไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง คุณต้องใช้ logic สมองของตัวเราเอง เพราะว่าตอนออกข้อสอบข้อสอบมันถูกวาง sequence ไม่อยู่ในนั้น ChatGPT เขาออกแบบเพื่อทำสมการคณิตศาสตร์แบบตรงตัว มันเลยไม่สามารถจะไปตอบโจทย์แบบนั้นได้ เพราะฉะนั้นพี่เล็กจะบอกว่าใครที่เคยใช้ ChatGPT ให้หยุดให้เลิกซะ ให้มาใช้ความรู้สมองของเรานี่แหละ นั่นคือของตัว P-Logic ส่วนถ้าใครผ่านเขาได้ทำ assignment case ต่อ ซึ่ง assignment case พี่เล็กจะบอกกันว่า assignment case ของที่นี่มีให้ 3 เคสด้วยกัน ใครที่ส่ง port กลับไปแล้วผ่านในรอบของ assignment case เขาจะเรียกพวกเราเข้ามาสัมภาษณ์ ซึ่งรอบของการสัมภาษณ์จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคมนี้จนไปถึงวันที่ 9 เมษายนใครก็ตามที่กำลังอยู่ใน process การสัมภาษณ์นี้พี่ลักษณ์จะบอกนะ ถ้าเราจะไปเองต้องไปเตรียมอะไรบ้างพี่ลักษณ์ถ้าเราจะไปเองรอบนี้เขาจะถามเกี่ยวกับเคสที่เราวิเคราะห์กลับไปนั่นแหละ ว่าไอ้ที่เราตอบมาลองอธิบายลอง present หน่อยซิว่า logic คุณมันมาจากไหนยังไงบ้างจุดตัดคือการนำส่งนะ ใครที่เรียนในคลาสสอนสดจะรู้วิธีในการนำส่งในการวิเคราะห์เคสดี ส่วนใครต่อให้มีไอเดียที่ดีมากในการเขียนแผน แต่ตอนไปนำส่งพูดตะกุกตะกักนำส่งด้วยไอเดียที่อะไรก็ไม่รู้โอกาสตกก็ง่ายมากๆ ปีที่แล้วมีคนตกเพราะแบบนี้เยอะมากนะ เพราะฉะนั้นพี่เล็กจะบอกว่าใครจะไปที่นี่จะ upskill แบบขั้นสุดแนะนำให้เรียนสอนสดเท่านั้น เพราะไหวพริบจากการพูดคุยถามตอบฝึกฝนเรียนไม่ได้จากคอร์สเรียนออนไลน์เรียนไม่ได้จากเซตหนังสือเพราะฉะนั้นพี่เล็กจะบอกนะ โอกาสมันมีเยอะมาก ใครจะไปหลายที่อยู่แล้ว และถ้าใครถึงขั้นนี้ของตัว PMP แนะนำให้เอาตัวมาอยู่ในโอกาสกับคลาสสอนสดเท่านั้น ซึ่งเดือนมีนาคมจะรับอีกแค่ 2 ท่านนะ ตารางพี่ลักษณ์ค่อนข้างที่จะ tight แล้ว ใครที่ไม่ทันคุณต้อง book เรียนในรอบเดือนเมษาด้วยซ้ำพี่เล็กจะบอกว่าจะไปอยู่แล้วเนี่ยก็ให้เอาตัวมาอยู่ในโอกาสได้เลย อย่าให้ไฟมันลนก้นหรือจวนตัวเราค่อยมา book เพราะจริงๆตารางพี่ลักษณ์ tight จริงๆ อยากจะให้คนที่มีวิวและมองเห็นตัวเองอยากจะสำเร็จเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นเนี่ยเอาตัวมาอยู่ในโอกาสเพื่อที่ว่าอย่างน้อยๆพอเรามีของไปอยู่หน้างานคุณจะรู้วิธีรับมือกับสิ่งต่างๆ เราจะไม่ blank เราจะไม่ช็อตไมค์ไม่เรียกจะบอกว่าการมีไหวพริบการเอาตัวรอดสำคัญมาก คนที่เก่งคนมีภาวะผู้นำสูง จะรู้วิธีการและเทคนิคในการนำส่ง สิ่งนี้จะทำให้เรามีคุณสมบัติในการเป็นผู้เลือก ไม่ใช่ผู้ถูกเลือกนะ ถ้าเรา upskill เราเก่งเราจะกลายเป็นผู้เลือกเราไม่ใช่ผู้ถูกเลือกแล้ว แปลว่าอะไรถ้าใครเก่งและดีมีพร้อมเนี่ยพี่ลักจะบอกนะ โอกาสเนี่ยมันเป็นของเราเสมอ แต่ขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นที่ไหนตัวเราต้องไปดูว่าที่ไหนกันแน่ที่มันเป็นที่ของเรามันพี่ลักจะบอกว่าใครจะ all in แบบนี้แนะนำเอาตัวมาอยู่ในโอกาสส่วนใครจะไปเองไปฝึกจากไหนดีพี่ลักพี่ลักไปฝึกจากสิ่งที่เราส่งไปนั่นแหละไอ้ที่เราส่งไปนะ ไปลองดูว่า logic อะไรที่เราจะนำส่งกับเขาได้บ้างไปฝึกพูดกับตัวเองในกระจกไปเองไปฝึกแบบนี้นะ ในขณะที่ถ้าผ่านนะพี่ลักไม่แน่ใจว่าปีนี้เขาจะมีรอบ Final Interview เพิ่มอีกหนึ่งรอบไหมแต่ถ้าไม่มีมันจะจบที่เราไป present case นี้แล้วก็พูดเรื่องการสัมภาษณ์ส่วนตัวนิดหน่อยมันจะจบแบบนี้ เพราะฉะนั้นไปเองไปลองเตรียมซะส่วนใครจะ all in แนะนำมาเรียนคลาสสอนสดเท่านั้น MT ตอนนี้มี 50K อยู่เยอะมากๆ อย่าพลาดโอกาสนี้ ปรึกษา MT อื่นใดค่ะ ปรึกษาได้ฟรีที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราวันนี้ขอบคุณทุกคนสวัสดีค่ะ